ก็เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง คนที่ยังเสพกามคุณห้าแล้วเป็นอริยบุคคลก็มี อริยบุคคลมีตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีโสดาบันเนี่ยยังเสพกามได้ศีลแค่ศีลห้าบริบูรณ์ ยังใช้ชีวิตแบบโลกได้ดูหนังฟังเพลงแต่งหน้าทาปากอะไรก็ไปสิโสดาบันได้อะไม่จำเป็นจะต้องการที่สละความรู้สึกสุขไม่จำเป็นจะต้องไปสละวัตถุนั้น นะ อยู่กับวัตถุธาตุนั้นด้วยปัญญา ฆราวาสชั้นเลิศในข้อที่สี่นะอ่า ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น โยมบริโภคไปเถอะ iPhone iPod iPad รถลาม้าช้างบ้านเรือนบริโภคไป แต่อย่ากำหนัดอย่ามัวเมาอย่าลุ่มหลง มี ปัญญา เห็นโทษของมันด้วย มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกแล้วอยู่บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นไป คนเราเจริญทั้งสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันให้เธอเจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา คนพวกนี้เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้ นี่ไง พระเจ้าสอนหมดโยม เจริญทางโลกก็ได้ รวยได้ เป็นอริยะได้ ไม่ใช่คนเป็นอริยะต้องจนหมด